ครับสวัสดีครับหมอกานต์ครับผมศกานต์ จำปีครับ สนุกมากครับก็จริงๆกานต์เป็นคนที่เรียนเต้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็ได้มาเป็นครั้งแรกที่มา take class ที่ Superstar Academy เนาะก็รู้สึกว่าห้องเรียนตั้งแต่ห้องเรียนเลยก็คือใหญ่มากแล้วก็ครูก็คือดีมากๆ take care ดูแลแบบนักเรียนทุกคนในคลาสเลยครับสนุกมากๆใช่ รู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งอาจจะเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็รู้สึกว่าเออได้ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนมากขึ้นเนาะได้เขามีการแบ่งกลุ่มด้วย ก็ได้รู้จักกันในกลุ่มที่ใกล้ชิดมากขึ้นครับสนุกมากใช่ก็ตอนนี้ก็คือแบ่งอย่างที่กานต์บอกเนาะอาชีพหมอฟันมันค่อนข้าง flexible นะครับก็ตอนเนี้ยในใน part เดือนเนี้ยครับผมช่วงกิจกรรมก็คือเคลียร์ตารางงานเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมเต็มที่ลุยกับกิจกรรมการประกวดครับผมแต่ก็ถ้าใครที่ติดตามกันในโซเชียลเนาะก็จะรู้ว่ากันเป็นเอ่อ content creator เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าการมาเวที เอ็ม ไอ เนาะมันจะเป็นการต่อยอดบทบาทของเราในฐานะ entertainer ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เรามี passion ในด้านนี้อยู่ เรารู้สึกว่าถ้าไม่ทำตอนเนี้ยก็ไม่รู้จะทำตอนไหนแล้ว ใช่ ก็เลยตัดสินใจมาในปีนี้ครับ เอาจริงๆป่ะการประกวดยากกว่า <laughs> รู้สึกว่าอ่ะมันเป็น part คือเราเรียนสายวิทย์มาเนาะแบบสิบกว่าปีไงครับแล้วเหมือนเราต้องพลิกมาเป็น part entertainer เป็น part แบบแสดงเป็น part แบบต้อง entertain อะไรเงี้ยแล้วมันตอนแรกๆก็มีความแบบไม่ค่อย get นิดหน่อยแต่ก็พอหลังจากฝึกไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น ก็กดดันแต่ก็รู้สึกว่าเราก็มีมีคุณภาพของเราแล้วกันเราก็มีเสน่ห์ในแบบของเรา เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเหมือน ส่งเสริมกันมากกว่าครับผมทำให้การประกวดปีนี้น่าสนใจใช่ก็ฝากติดตามนะครับหมอกานต์นะครับ ไอ จี สการโวครับ S K A R N W R L W R L D ครับ แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเลย แล้วก็ใครถ้าอยากเข้าด้อมนะครับ มาใกล้ชิดกันมากขึ้นก็เข้ามาได้ครับ ด้อมห้องฟันมีลิงก์อยู่ที่ ไอ จี แล้วครับ